เราจะใช้ Power Query Transform ข้อมูลจากตารางด้านซ้ายมือให้เป็นตารางด้านขวามือ สิ่งที่เราต้องทำก็คือคอลัมน์ซ้ายมือมันจะมีข้อมูลเป็นชุดๆอยู่ลักษณะนี้นะฮะ อย่างยกตัวอย่าง เอ่อ ที่ tracking number นะฮะ จะมี company name แล้วก็มี tracking number แยกกันคนละบรรทัด เราต้องรวมกันให้กลายเป็นบรรทัดเดียวกันนะฮะ ลักษณะอย่างนี้ แต่ว่าแยกคอลัมน์ item column นะครับ ก็จะต้องเอามารวมกันเป็น สี่ นะครับ ก็คือเขาช่องนี้ออกไป จากนั้น amount ก็คือต้อง sum ให้กลายเป็น total amount ลักษณะนี้ อันดับแรกนะครับ ผม Control T เปลี่ยนเป็น table ก่อน แล้วก็จากนั้นไปที่ data แล้วก็ from table ตรงนี้นะฮะ เข้ามาใน Power Query อันดับแรกเราดูที่ tracking number ก่อน ตอนนี้มันมี tracking number ปนกันอยู่ระหว่างชื่อ company แล้วก็ชื่อรหัสนะฮะ ตัวที่เป็นตัวเลข เราต้องแยกมันออกมาจากกันก่อน วิธีทำ เอ่อ ผมไปที่ add column แล้วก็ผมขอเพิ่มเป็น conditional column นะฮะ ก็เงื่อนไขก็คือเดี๋ยวเราจะบอกว่าถ้า tracking number มันเท่ากับตัวหนังสือนะฮะ ผม ผมใส่เป็นหนึ่งไว้ก่อนละกัน เราจะบอกว่าถ้ามันเท่ากับตัวหนังสือ เราจะให้มันเป็น tracking number เหมือนเดิม แต่ถ้าไม่ใช่ เราจะให้เป็น null นะฮะ คอลัมน์นี้เราตั้งชื่อว่า company ผมกดโอเค อ่ะ เงื่อนไขตอนนี้เราได้แล้ว เรากลับมาแก้ if ตรงนี้นิดนึงนะครับ เราจะบอกว่า tracking ถ้ามันเป็นตัวหนังสือ เราจะใช้คำสั่ง is text ก็คือเทียบว่ามันเป็นตัวหนังสือนะครับ แล้วก็จากนั้นกด enter ตอนนี้เราได้แล้วว่าบรรทัดที่เป็นตัวหนังสือมันมาแล้ว ตามนี้นะฮะ ส่วนบรรทัดที่ไม่ใช่ตัวหนังสือมันจะเป็น null ดังนั้นตรง company ตรงนี้นะฮะ ถ้าเราสั่ง fill down เราก็จะได้ company ทุกบรรทัดนะฮะ อ่า company เราเสร็จแล้ว ถัดมานะครับ เราต้องสร้างคอลัมน์ tracking number ขึ้นมาใหม่ แต่ว่าปัญหาก็คือตัว tracking number ตรงเนี้ยมันอยู่ใต้ company เราต้องย้ายมันขึ้นไปไว้บรรทัดเดียวกันลักษณะนี้ วิธีทำนะครับ เดี๋ยวเราต้องสร้างคอลัมน์ขึ้นมาคอลัมน์หนึ่งเป็น index ผมสร้างเป็น index from ศูนย์แบบนี้นะฮะ แล้วก็ผมแก้นี้นิดนึง อ่า ได้คอลัมน์ index มาแล้ว ทีนี้เราจะอ้างอิงนะครับ โดยไปสร้าง custom column คอลัมน์นี้เราตั้งชื่อว่า tracking number ผมจะอ้างอิงที่ apply step ก่อนหน้าก็คือชื่อ add index ก็คือตรงนี้นะฮะ จากนั้นจะอ้างอิงที่คอลัมน์ชื่อ tracking number แล้วก็ผมกดโอเค ค่าที่ได้นะครับ ตอนนี้เราจะได้ค่าเป็น list โดยที่ list ก็คือข้อมูลทั้งหมดของคอลัมน์ tracking number นะฮะ มี Walmart บรรทัดแรกนะครับ แล้วก็ตัวเลขบรรทัดที่สองไปเป็น Amazon บรรทัดที่สาม ลักษณะนี้ ทีนี้ผมลองใส่บรรทัดนะฮะ ผมระบุว่าสมมุติว่าผมเอาบรรทัดที่ศูนย์ enter มันก็จะออกมาเป็น Walmart นี่แบบนี้ เป็น Walmart ตรงนี้ก็จะเป็น Walmart ทั้งหมด ผมลองเปลี่ยนนะฮะ ผมเอาบรรทัดที่หนึ่ง enter บรรทัดที่หนึ่งก็คือตรงนี้นะฮะ มันก็จะออกมาเป็นตัวเลขอย่างนี้ทั้งหมด ดังนั้นหมายความว่าถ้าเราสั่งให้มันรันบรรทัดตามเลข index ตรงนี้นะฮะ มันก็จะเป็นบรรทัดที่ตรงกับ track number ตรงนี้ ผมลองเปลี่ยนตรงนี้นะฮะ เป็น index แล้วก็กด enter ตอนนี้นะครับ สองคอลัมน์นี้ข้อมูลเหมือนกันเลยนะฮะ ทีนี้เราจะไม่อ้างอิงบรรทัดมัน เราจะอ้างอิงไปที่บรรทัดหลังจากมันหนึ่งบรรทัดนะครับ ผมบวกหนึ่ง แล้วก็ enter ตอนนี้ได้มาแล้วนะฮะ มันขึ้นมาอยู่บรรทัดเดียวกันกับชื่อบริษัทตรงนี้แล้ว อันนี้ก็เหมือนกัน มันขึ้นมาแล้ว ดังนั้นข้อมูลอื่นๆนะตรงเนี้ยเราจะให้มันเป็น null ให้หมด ที่ไม่ใช่เนี่ยฮะตรงเนี้ยเราจะเก็บเฉพาะตัวเลข ดังนั้นเราจะหาค่าบอกว่าถ้ามันเป็นตัวเลขนะฮะ เราจะหาค่ามันนะ เราจะบอกว่า if ถ้า ถ้าคอลัมน์ชื่อ tracking number มันเป็น is text ถ้ามันเป็น text then ก็ให้แสดงค่านี้นะฮะ แต่ถ้าไม่ใช่ else ให้แสดงเป็น null กด enter อ่าเราได้แล้วนะฮะ ตามที่เราต้องการ ตอนนี้มันมาอยู่บรรทัดเดียวกันทั้งหมดแล้ว แล้วก็ข้อมูลบรรทัดอื่นเป็น null ทีนี้เราสั่ง fill down ตรงนี้ได้ละ ไป transform แล้วก็ fill down โจทย์ถัดมานะครับ สิ่งที่เราต้องทำก็คือเราต้อง count count item ตามกลุ่มของ Company แล้วก็ sum ตัวนี้นะฮะคำสั่งที่ใช้ก็คือ เราจะไปที่ Home แล้วก็สั่ง Group by Group by คอลัมน์แรก ผมตั้งชื่อว่าเป็น item count ผมสั่งให้มัน count row นะฮะ แล้วก็อีกอันหนึ่งเป็น total amount ผมสั่งให้มัน sum sum amount กดโอเค อ่า เราได้แล้ว ทีนี้ข้อมูลมันยังไม่ถูก เดี๋ยวเราลองเทียบนะฮะ ข้อมูลมันยังไม่ถูกยังไง ลองดูตัวนี้ มันไม่ตรงกันอยู่นะฮะคำตอบที่ถูกต้องเป็นหนึ่ง แต่ว่าคำตอบที่เราได้มันเป็นสอง เพราะว่าอะไร เพราะว่าเราสั่ง count row แต่ว่า table ของเรามันมีตัวนี้อยู่เป็น blank นะฮะ มันเลย count ไปด้วย มันเลยได้ค่าเป็นสอง ดังนั้นเราต้องกรองค่า blank ตรงนี้ออก แล้วคำตอบมันจะได้หนึ่งตามโจทย์ที่เราต้องการ วิธีกรองออกนะครับ ผมลอง ลองยังไงดี อ่ะ ผม copy ตัวนี้ออกมาก่อน ผม duplicate ออกมา แล้วก็ ตรงนี้ผมขอกลับไปแก้ each ตรงนี้ ผมไม่ count นะ ผมเอา underscore เฉยๆ อ่า table อืม table นี้ เดี๋ยวเราจะเอา table นี้ออกมาก่อน ผมกดที่ table นะฮะ เราจะกรองค่า null ของ item ตรงนี้ออก ผมใช้ ต้องเท่ากับ ไม่เท่ากับ เอ่อ ต้องตรงนี้ ต้องเป็น does not equal ตรงนี้ แล้วก็ null กดโอเค อ่ะ ได้ละ มันเหลือบรรทัดเดียวแล้ว เพราะฉะนั้นเรารู้แล้วว่าเราต้องใช้คำสั่งนี้นะฮะ เรา copy ทั้งพวงนี้ไปเลย กด Ctrl C แล้วก็ไปที่ table หนึ่ง ที่ table หนึ่ง ผมจัดระเบียบตรงนี้นิดหนึ่งนะฮะ ตอนนี้มันมีอยู่สองคอลัมน์ลักษณะนี้ อ่า ดังนั้นเราจะแทนค่าเมื่อสักครู่ แทนค่าตรงนี้นะฮะ กด Ctrl V เข้าไป แล้วก็ table ที่เรานับนะฮะ table ตรงนี้ ผมเปลี่ยนเป็น underscore แทน แล้วก็ enter อ่า เราได้แล้ว ตอนนี้มันกลายเป็นหนึ่งแล้ว ตรงนี้นะฮะ ลองเปรียบเทียบดู สี่ห้าหนึ่ง สี่ห้าหนึ่ง อ่า แต่ว่ามันยังไม่ได้เรียงตามตัวอักษร เราสั่งซอสตรงนี้ ให้มันเรียงตามตัวอักษร อ่า น่าจะใช้ได้แล้ว ผมลอง close and load นะครับ อ่า เรียบร้อยครับ ข้อมูลมาตรงกันหมดแล้ว